หัวข้อถัดไปก็เป็นการอ่านชื่ออีเทอร์นะคะ แล้วเดี๋ยวก็จะต่อด้วยแอลดีไฮด์ การอ่านชื่อสารประกอบอีเทอร์จะถือว่าค่อนข้างยากสุด ในในบรรดาสารประกอบอินทรีย์ที่ที่จะต้องเรียนการอ่านเนาะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ สูตรโครงสร้างของอีเทอร์จำได้ไหมคะว่ามันคือ R O R prime นะคะ ก็คือหมู่อัลคิลเกาะกับออกซิเจน แล้วก็เกาะกับหมู่อัลคิลอีกหมู่หนึ่งนะคะ หลักในการอ่านก็คือเราจะกำหนดให้ด้านที่มีคาร์บอนมากกว่าเป็นโซ่หลัก ด้านที่มีคาร์บอนน้อยกว่า นะคะ เป็นโซ่รองลงมา แล้วไอ้ด้านที่มีคาร์บอนน้อยจะให้รวมกับหมู่ออกซิเจน เราจะเรียกว่าหมู่แทนที่นะคะ เวลาอ่านก็อ่านลงท้ายด้วยคอกซี่คอกซี่อย่างเงี้ยออกซี่ออกซี่นะคะอ่ะแบ่งยังไงมาดูก่อนเลย เราจะมาแบ่ง แบ่งคาร์บอนมากกับน้อยก่อน อ่ะเรามองหาตัว O เจอหรือยังนี่ O อยู่ตรงนี้ O อยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ตั้งหลักก่อนเนาะอ่ะตัว O หาตัว O อ่านี่ก็ตัว O เห็นไหมคะ เขาจะเป็นสะพานเชื่อมละอ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าหมู่อัลคิลที่เกาะกับออกซิเจนเนี่ย หาตัวที่น้อยอ่ะนะคะมารวมเป็นพวกเดียวกับออกซิเจน คือจำนวนคาร์บอนน้อย นะคะ concept ของเขาคือ จำนวนคาร์บอนน้อย ให้รวมกับออกซิเจนนะคะบวกกับคาร์บอนน้อยๆแล้วก็อ่านว่าลงท้ายด้วยออกซิอย่างกรณีนี้อ่าเราก็จะมาแบ่งเลย ใช้สีช่วย นะคะ ดังนั้นแถบนี้ทั้งแถบ เขาก็คือ ตำแหน่งที่มีคาร์บอนน้อยถูกไหมคะ อ่า สีไม่มา อ่าอุ้ย ขออภัย อ่ะดังนั้นตำแหน่งคาร์บอนน้อยก็คือตำแหน่งนี้เห็นไหมคะ โอ้ยทำไมไฮไลท์ของครูไม่มาล่ะเนี่ย อ่ะมาแล้ว นี่คือตำแหน่งคาร์บอนน้อยนะ O C O O H อ๋อ ถ้าไประบายตรงรูปภาพมันไม่ขึ้น อ่ะไม่เป็นไร ตำแหน่งคาร์บอนน้อยก็คือตำแหน่งนี้ กลับมาที่ปากกาเหมือนเดิมดีกว่า อ่ ดังนั้นเราจะรวมพวกให้ออกซิเจนก่อน คือพวกที่เราจะอ่านว่าออกซีนะคะ ดังนั้นอันนี้คือน้อย เห็นไหมคะ มันมีคาร์บอนหนึ่ง สอง เราก็อ่านว่าเอทอกซี อ่า อ่านไว้ตรงนี้ก่อน สอง ก็ เอท นะคะ เวลาอ่านก็เอทอกซี อ่า ตัวถัดมาเราหาตำแหน่งคาร์บอนน้อยที่เกาะกับ O ซ้ายขวาสรุปว่าฝั่งขวานะคะ ซี เอช สาม ตัวเดียวก็อ่าน ซี เอช สาม คือเมทิลอะ เวลาอ่านก็เมทอกซี อ่า มันจะมีหลักการอ่านให้แล้วนะคะ เนี่ยอันเนี้ยอยู่ข้างบนนะ ถ้าออกซิเจนเกาะกับเมทิลเราก็จะเรียกเมทอกซี ออกซิเจนเกาะกับเอทิลเราก็จะเรียกเอทอกซี ออกซิเจนเกาะกับคาร์บอนสามตัวติดกันอะโพรพะก็เป็นโพรพ็อกซี ส่วนใหญ่แล้วก็เจอเมทอกซีกับเอทอกซีก็พอแล้วเนาะอ่า ต่อไปเรามาแบ่งกันให้หมดก่อน ฝั่งคาร์บอนน้อย มีหมู่เมทิลมาเกาะกับ O ก็เป็นเมทอกซี เราเขียนกำกับไว้ก่อนเลย จะได้ไม่ลืม อะ ทีนี้ฝั่งที่เหลืออ่านยังไง เวลาอ่านให้อ่านตัวที่คาร์บอนน้อยกว่าก่อน ให้อ่านไอ้ตัวออกซีนะก่อน อ่า ส่วนที่เหลือทำยังไงคะทุกคน ที่เหลือเราจะมาดูและที่เหลือให้อ่านแบบอัลเคน ก็คือกลุ่มใหญ่ ให้อ่านแบบอัลเคน อ่านแบบอัลเคน ดังนั้นไอ้ที่เหลือเนี่ยเราอย่าไปนับคาร์บอนรวมกับฝั่งขวาเราไม่รวมนะคะ อ่านแบบอัลเคน อ่ะ ดังนั้นโซ่หลักเราต้องกำหนดแล้วค่ะว่าอัลเคนกลุ่มนี้เราจะอ่านว่าอะไร โซ่หลักก็เป็นอะไร หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้ก็ได้ หรือจะหนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะคะอ่าแต่ครูขอเป็นอันนี้ โซ่หลัก ขอให้เป็นตัวนี้ให้มันอยู่ในแนวอันนี้ไว้นะคะ คาร์บอนตัวนี้จะให้เป็นตำแหน่งที่หนึ่งนะ ตำแหน่งที่หนึ่ง แล้วก็มาสอง แล้วก็มาสาม หรือจะหนึ่ง สอง สาม ขึ้นข้างบนก็ได้ ดังนั้นตัวที่เหลือก็คืออะไรคะ ตัวที่เหลือก็จะถูกเป็นหมู่อัลคิลนั่นเอง พอโซ่หลักมาหนึ่ง สอง สาม แสดงว่าตัวนี้คืออัลคิลแล้วนะคะ โอ้ยทำไมแถบมันหนาจังเลยอ่ะ อ่ะ โอเค โอเค ลบก่อน โอ้ยอุปสรรคเยอะแท้ อ่ะ เอาใหม่นะคะ อืม ดังนั้นตัวนี้เขาก็จะเป็นหมู่เมทิลนะคะ ส่วนอัลเคนอขอย้อนกลับมาที่อัลเคน กลุ่มของโซ่ใหญ่อะเราก็ต้องอ่านแบบอัลเคน เวลาอ่านอัลเคนเอามาไว้ข้างหลัง เราจะอ่านเล็กก่อน แล้วตามด้วยกลุ่มใหญ่นะคะ เวลาอ่านอ่ะเรามาช่วยกันอ่านเลยค่ะทุกคน ดังนั้นอ่านกลุ่มออกซิก่อน เวลาอ่านก็ตัวนี้ก็คือ เวลาอ่านก็กลุ่มออกซิอันนี้ต้องดูด้วยว่าเขามาเกาะคาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่ของไอโซ่ใหญ่ กรณีนี้เอทอกซีเกาะที่คาร์บอนตำแหน่งที่สองนะคะ เวลาอ่านก็สองแล้วก็เอทอกซี E T S O R สอง เอทอกซีต่อไปอ่านกลุ่มใหญ่ก็คือสองเมทิลเมทิลมาเกาะตำแหน่งที่สองนะคะ ก็สองเมทิลโพรเพนสองเมทิลโพรเพนยากไหมยากเนาะคะ การอ่านอีเทอร์ยากสุดละ อ่า ดูนะคะอืมจะเห็นว่าไม่ธรรมดา ต่อไปอ่านตัวที่สองค่ะ ข้างหน้าเอทอกซีข้างหลังเป็นอะไร ก็เป็นอัลเคนอีกแล้ว กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มอัลเคน ก็คาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่เมทิลไป เราก็ใช้ปากกาหลายๆสีหน่อยเนาะอ่าหรือจะเป็นแถบสีก็ได้ อันนี้ก็เป็นหมู่เมทิลนะคะ ดังนั้นเวลาอ่านตัวนี้ก็จะอ่านได้ว่า เราจะอ่านเมทอกซีก่อน เมทอกซีเนี่ยก้อนนี้เกาะคาร์บอนตำแหน่งที่สองของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็อ่านว่าสองเมทอกซีพยายามเขียนภาษาอังกฤษเข้าไว้เนาะสองเมทอกซีแล้วก็อ่านอัลเคนกลุ่มใหญ่ ก็คือสองเมทิลหมู่เมทิลเกาะคาร์บอนตำแหน่งที่สองนะคะสองเมทิลโพรเพนทำไมถึงเป็นโพรเพน เพราะโซ่หลักมีคาร์บอนสามอะตอมนะคะ ต่อไปตัวถัดมา เรารู้แล้วว่าตัวนี้อ่านว่าเมทอกซีออกซิเจนเกาะอยู่ที่คาร์บอนตำแหน่งที่เท่าไหร่ เรากำหนดตำแหน่งของคาร์บอนก่อนเลย ดังนั้นมุมนี้ออกซิเจน มุมนี้แล้วนะ ตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่งถูกไหมคะ แล้วก็สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วตัวนี้ตัวที่สี่ ดังนั้นอันนี้ก็จะเป็นหมู่เมทิล ดังนั้นเดี๋ยวเวลาเราอ่านเนี่ย ตรงนี้ก็จะต้องอ่านว่าสามเมทิลบิวเทน เราอ่านข้างหลังก่อนเลย สาม เมทิลบิวเทน อ่านกลุ่มใหญ่ก่อนก็ได้ แล้วแต่ความถนัดนะคะ อ่ะ เราอ่านโซ่ใหญ่เสร็จสามเมทิลบิวเทน เมทอกซีก้อนนี้เกาะอยู่กับคาร์บอนตำแหน่งที่หนึ่ง นะคะ ก็อ่านว่าหนึ่ง เมทอกซี แล้วก็ขีดสามเมทิลบิวเทน เห็นไหมยากพอสมควรนะ นะคะ อ่านี่คือการอ่านชื่ออีเทอร์นะคะ อ่า เดี๋ยวต่อไปเราค่อยต่อแอลดีไฮด์กันนะคะทุกคน